โยมพี่เป็นอะไร
พี่รู้สึกเสียใจครับเณร ที่ผ่านมาที่พี่อาจจะทำให้พ่อและแม่เสียใจ ที่พี่อาจจะเป็นลูกที่เรียนไม่เก่ง ในช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะติดเพื่อน จนลืมไปว่าความปรารถนาดีของแม่ พี่อาจจะมองไม่เห็นเลย จนมาวันนี้พี่รู้สึกได้ว่า พี่ทำให้แม่และพ่อเสียใจในช่วงเวลาสั้นๆ ไม่ได้ตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ และต่อจากนี้ไปพี่จะเริ่มต้นใหม่ ตั้งใจเรียนทำให้แม่ภูมิใจให้ได้
ดีแล้วโยมพี่ที่คิดได้ เพราะว่าเวลาและโอกาสเมื่อมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย ไม่มีโอกาสใดที่จะกลับมาให้เราแก้ตัวได้อีก เพราะฉะนั้นคิดได้ตอนนี้ถือว่าโยมพี่มีสติมาก อย่าไปจมกับอดีตที่มันผ่านมา อย่าโหยหาอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ให้โยมพี่อยู่กับปัจจุบัน และทำให้ปัจจุบันนี้ให้มันดีที่สุด ปรับเปลี่ยนตัวเองทำเพื่อแม่และพ่อ และทุกคนให้มีความสุข สิ่งที่ผ่านมาแล้วให้มันเป็นอดีต อย่านึกถึงมัน ให้เรามานั่งเศร้าไปเลย จงเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะคนเราเกิดมาก็มีความผิดพลาดกันทุกคน ไม่มีใครที่จะไม่เคยทำผิด ฉะนั้นอย่าคิดอะไรเลยนะ ในปัจจุบันนี้ทำสิ่งที่ดีและทำให้มันดีที่สุดก็คือความดี เจริญพร